กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเมื่อนี้ผมจะพามาใส่เบ็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจังไหนก็มารุ่นมายามกันนะครับนะ หมายของหมายผักตบชวานะครับนะ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งพ่อแม่พี่น้องเบิ้งหมายนะครับเนาะ นี่ครับ มันมืดแล้วครับผมเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวผมส่องไฟใส่เบ็ดให้เบิ้งนะครับนะ จังไหนค่อยมารุ่นมายามกันครับผม ก็จะเป็นเหยื่อจิ้งหรีดนะครับผม นี่ครับ เหยื่อจิ้งหรีดนะครับเบ็ดประมาณ30หลังนะครับเมื่อนี้ผมมาครับ จังไหนก็ผมขออนุญาตใส่ก่อนนะพ่อแม่พี่น้องครับผม จังไหนค่อยมารุ่นมายามกันครับผม นี่นะครับหมายผักตบชวาครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับผม จิ้งหรีดดินนะครับ โอ้ปลาบอนพี่น้องปลาบอนครับผม เอาจังไรค่อยไปรุ่นยามกันเนาะครับ ประมาณนี้ครับผม ปลาไหลพี่น้องปลาไหล ปลาคอแล่นเต็มเลยครับผม น้ำตื้นๆนะครับนะ ถ้าผมเอาสมอกมานี่เรียบร้อยแล้วครับ หลายๆครับหลาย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 จังไหนก็มารุ่นกันครับนะ ปลาไหลพี่น้องปลาไหล เอา หลังจากใส่ เบ็ดเสร็จประมาณ10กว่าหลังนะพี่น้องมันหกครับผม ได้ประมาณ10กว่าหลังนะครับนะ ผมจะพายามกลับนะครับนะ จังไหนก็ยามกันครับผม เอา โดนโดนโดนพี่น้องโดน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  โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว ปลาคอครับผมปลาคอ นี่ครับนี่ครับ ปลาคอครับผมปลาคอหมานแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่งามครับผม ใส่สวยๆครับ นี่ครับ เอาจากไหนผมก็ขออนุญาตปลดก่อนนะพี่น้อง ใส่งามครับผมใส่งาม ครับ ไซส์สวยๆครับผม เอาจังไหนก็ลุ้นนำกันหลังต่อไปนะครับนะพ่อแม่พี่น้องครับผม อุ้ย มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วได้ต้มได้ป่นแล้วครับ หลังนี้บ่โดนพี่น้อง เอา ไปเบื้องหลังต่อไปครับผม โอ้หลังนี้ก็บ่โดนพี่น้องครับ เอา โดนโดนโดนพี่น้อง หลังนี้โดนพี่น้อง โดนแล้วครับโดนแล้ว ปลาคอใส่สวยครับ ใส่ซ้ำกันครับผม เอามาแล้วพี่น้อง เอาไปเบิ้งนำกันครับผม ใส่สวยๆครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่งามครับผม เอา จังไดผมก็ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม นี่ครับ แต้มสองครับผม มาแล้วมาแล้วพี่น้อง เอาจังไดผมก็ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ เอาจังไดก็พยายามกันอีกรอบนะครับนะ หลังนี้บ่โดนครับ เอาโดนโดนโดนพี่น้อง โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เอาปลาคอครับผมปลาคออีกแล้วครับผม หมันปลาคอครับผม นี่ครับ นี่ครับ เอาจังไหนผมไปเอาปลาก่อนครับ ใส่งามๆคือเก่าเหรอครับผม หมานแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ สีว่าน้อยกับบ่น้อยนะครับนะหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วผมขอปลดปลาก่อนครับผม นี่ครับไส้สวยๆครับผม มันบ่น้อยนะครับมันบ่น้อยนะ เอาจังไหนผมขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับพี่น้องครับผม แต้มที่3นะครับนะ ไปหลังต่อไปนะครับผม เอาโดนโดนโดนพี่น้องโดนอีกแล้วพี่น้อง เอาปลาอย่างวะ น่าจะปลาคอนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเบิ่งนะครับ คันเบ็ด นมเน่าแล้วครับ โดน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 มาแล้วครับ แต้มตีนะพี่น้อง โอ้ปลาคอพี่น้องปลาคอ ปลาคอครับผม นี่ครับ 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 หมานปลาคอครับผมหมายนะครับ เอาผมขอปลดปลาก่อนครับพี่น้อง โอ้ขึ้นยากครับผมมาเลย เอารุ่นกันอีกครับผม หลังต่อไปครับ มิดซีรีส์ครับผมหลังนี้ มารุ่นหลังต่อไปครับ เอาโดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับผม เต็มหาครับผมเต็มหาปลาคอครับผม โอ้ปลาคอไหลดีครับหมายนะครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง บ่น้อยนะครับบ่น้อยอีกแล้วครับบ่น้อยอีกแล้วครับ ขออนุญาตนะครับแป๊บนึงครับ ขออนุญาตวาง กระถางจิ้งหรีดกันครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะครับนะ บ่น้อยนะพี่น้องบ่น้อยนะครับบ่น้อย เต็มหานะครับ นี่ครับ อุ้ย นี่ครับ บ่น้อยครับผม หมายผักตบชวานะครับนะครับ หมายผักตบเยี่ยจิ้งหรีดนะครับนะนาแรกนะครับ เอาผมขอปลดปลาก่อนพี่น้องครับ แล้วค่อยไปรุ่นหลังต่อไปนะครับนะ แต้มที่5ครับผม บ่น้อยนะครับบ่น้อย นี่ครับ นี่ครับ ขออนุญาตปลดปลาไปนึงนะครับนะ บ่น้อยนะครับบอกตามตรงครับผมบ่น้อยนะครับ แต้มซีครับผมพี่น้องครับ เอาจังไรไปรุ่นหลังต่อไปทำกันครับผม นี่ครับ5แต้มนะครับพี่น้องครับ พอปลาคอใส่สวยๆนะครับนะ ด้วยเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ เบ็ดใส่บ่เบิดครับพี่น้อง ปลามันหกพด หมุนปลาไปบ่ได้ครับผมได้ใส่แค่10 กว่าหลังนะครับนะ เอาไปรุ่นกันหลังต่อไปครับผม หลังนี้ก็มิดครับผม มิดซีดีเลยพี่น้อง ไปเบื้องหลังต่อไปครับ แต่ว่าก็ อย่างน้อยผมก็สิกู้กลับแล้วครับผมมันได้กิน แรงกินไงแล้วครับ มิดซีรีครับพี่น้อง หาแต้มนะครับมื่อนี้นะครับ มื่อนี้ได้หาแต้มนะครับ หลังนี้ก็มิดครับ จังใดผมก็สิขออนุญาตกู้กลับก่อนนะครับ ได้กิน ง่ายกินนี่แล้วครับ กินแลงกินง่ายแล้วครับ ส่ำนี้ก็พอแล้วครับ มื้อหน้าค่อยมาใส่เอาใหม่นะครับ กินเบิดแล้วค่อยมาใส่เอาใหม่ครับผม เอาไปหลายๆ มันก็กินบ่เบิดนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็หมานแล้วครับผม ได้ห้าแต้มนะครับ ได้กินแลงกินงายแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็จะขอตัวลานะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ